ทุกระบบจบที่บังขอเสนอ การประกอบเครื่องยนต์รถจักรยานยนต์ Metro เจ็ดสิบ ซี ซี เริ่มต้นที่ขั้นตอนแรกเลยนะ ช่างจะเริ่มจากการตรวจเช็คเสื้อเครื่องยนต์ก่อน จากนั้นก็ค่อยๆ วางชิ้นส่วนและเฟืองเกียร์ต่างๆ ลงไปในเสื้อเครื่องยนต์ทีละชิ้นเลย แล้วก็ใช้เครื่องมือพิเศษกดอัดชิ้นส่วนบางอย่างให้เข้าที่ ต่อด้วยการวางเฟืองใหญ่ลงไปอย่างระมัดระวัง พอทุกอย่างเข้าที่แล้วก็ใช้เครื่องมืออัตโนมัติขันชิ้นส่วนต่างๆ ให้แน่น เพื่อให้แน่ใจว่าทุกอย่างอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง มาถึงขั้นตอนที่ สอง ช่างจะหยิบลูกสูบขึ้นมาแล้วก็ประกอบเข้ากับก้านสูบ จากนั้นก็ค่อยๆ สวมฝาสูบลงบนลูกสูบแล้วเสื้อเครื่องยนต์อย่างช้าๆ พอเข้าที่ก็ใช้มือต่อโซ่เข้ากับเฟือง ก่อนที่จะยึดฝาสูบให้แน่นหนาด้วยการใช้เครื่องมือขันน็อตให้แน่นทั้งหมด มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะ ช่างจะวาง flywheel และชิ้นส่วนไฟฟ้าอื่นๆ เข้าไปในเสื้อเครื่องยนต์อย่างระมัดระวัง แล้วก็ใช้เครื่องมืออัตโนมัติขันชิ้นส่วนต่างๆ ด้านข้างของเครื่องยนต์ให้แน่นอีกที จากนั้นก็เอาเครื่องยนต์ไปวางบนชั้นเพื่อประกอบฝาครอบด้านข้างให้เรียบร้อย แล้วเครื่องยนต์ก็จะถูกนำไปเข้าเครื่องอัตโนมัติ ที่ดูเหมือนจะทำการตอก หรือปั๊มหมายเลขเครื่องยนต์ลงบนเสื้อเครื่องยนต์ สุดท้ายช่างจะใช้ปืนฉีดลมเพื่อทำความสะอาดเครื่องยนต์ที่ประกอบเสร็จแล้ว เตรียมพร้อมสำหรับการผลิตในขั้นตอนต่อไป